สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดโบว์ แวนด้าเก็บเงินจากน้ำพักน้ำแรงถอยรถสปอร์ตหรูป้ายแดงในฝันขยันและตั้งใจทำงานสุดๆสำหรับ single mom โบว์ แวนด้าสหวงศ์คุณแม่คนสวยของน้องมะลิไม่ว่าจะเป็นงานแสดงถ่ายแบบขายน้ำพริกรวมไปถึงธุรกิจส่วนตัวที่มุ่งมั่นปั้นมากับมือจนวันนี้แม่โบสามารถทำอีกหนึ่งความฝันได้สำเร็จทั้งนี้ในไอจีพี่ปูพี่เลี้ยงน้องมะลิได้โพสต์ภาพของแม่โบถ่ายภาพคู่กับรถสปอร์ตหรูป้ายแดงพร้อมเขียนแคปชั่นว่าเห็นตั้งแต่ใส่ชุดมหาลัยขับรถกระป๋องคันเล็กๆวันนี้ยินดีกับแม่โบคนสวยด้วยนะคะจากเจ้าของแบรนด์เล็กๆขายของออนไลน์จนวันนี้ทำตามความฝันของตัวเองเก็บเล็กผสมน้อยด้วยเงินที่ตัวเองทำงานหามาได้สานฝันจนสำเร็จแม่เก่งมากยินดีด้วยจ้าก้าวต่อไปขอให้เฮงๆปังๆยิ่งกว่าเดิมนะคะซึ่งก็มีพี่จ๋าเข้ามาชื่นชมและยินดีกันเป็นจำนวนมากมายขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ